โอ้
อุ้ยหน้าตาน่าเกลียด
เอ้ยพี่พลอยสวัสดีครับ โอเคเนี่ยมาพร้อมฟิลเตอร์ด้วยนะ มิว stream มาครึ่งจะชั่วจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มีฟิลเตอร์เลย
โอ้ยร้อน
ลงรูปให้ดูบ้าง
ร้อน
ร้อนร้อน
ทำไมวันเกิดมิวมันร้อนขนาดนี้เนี่ย
เอาพี่ พอโดนแดดปะเนี่ยไม่เลยไม่โดนนาน
โอ้ย
พออยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างนอกเหรอ บี ที เอส เหรอ อ่ะ
มิวมิวมิวไลฟ์อีกสักชั่วโมงไหม
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่พออยู่ บี ที เอส เหรอฮัลโหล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 
มิว มิว ไลฟ์อีกสักชั่วโมงไหมขอกลับบ้านก่อนได้ปะ
<laughs> พี่พอเสียงมิวจะไม่มีแล้ว
คือไม่ได้เอาหูฟังมาไง
อ๋อ แค่เขาดูหูพี่พอดก็ได้พี่พอดเอาแนบหูไว้
ซ้อมลงอะ นี่นี่ มิวมิวอ่านคอมเมนต์นี้พินพินพินคอมเมนต์นี้ซ้อมลงนรกเหรอคะแล้วบอกว่าคนนี้เป็นหมอฟันครับคนนี้เป็นหมอฟันครับ
<laughs> ใครอ่ะไหนอ่ะ พี่พอด
โอ้ยที่นี่ที่ไหนใช่นรกหรือเปล่ามิวตอนนี้มันเป็นการแบบรับสัญญาณอยู่ฝั่งเดียวอะคือพี่อะไม่ได้ยินอะไรที่มิวพูดเลยแต่พี่อะพูดอย่างเดียว
มิว แบบ อ๋อเหรอ แล้วมิวได้ยิน พี่พอชัดทุกคำเลยแล้วคนดูเขาเห็นของใครเนี่ย แล้วคือมิวถือไกลใช่ไหมมันก็มองไม่เห็นคอมเมนต์เนี่ย แก่แล้วก็งี้แหละอ่ะมา
มิวพิมพ์ได้ไหมมิว
อ่ะได้ ได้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 ครับ เราไปการแชทคุย โอเค
เดี๋ยวมิวไลฟ์อีกสักชั่วโมงนะเดี๋ยวมาใหม่
อ่ะ
ครึ่งชั่วโมงก็ได้
ได้
เมื่อ
พี่พอเขาถามเมื่อไหร่สุก
ไหร่จะสุก ก็ก็วันนี้วันศุกร์ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับวันเกิดมิวเองต้องมีความสุข
ตอนนี้ก็ศุกร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่วันแห่งความสุข
มิวมิวเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปลงนรกก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มากลับมาพี่จะขึ้นสวรรค์แล้ว
<laughs> ได้ครับได้ได้
โอ้ยร้อนโอ้ยร้อน
เดินทางปลอดภัยครับ